นี่ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลย
ใช่เพราะเราไม่มีสตางค์ซื้อเนี่ยคงแพงมากสินะ
อย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง แบ่งกันกินนะ ถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีกที่บ้านนะยังมีอีกเยอะ
ดีดีเอามาอีกก็ดีนะ อร่อยจริงๆด้วย
ใช่
อร่อยจริงๆ
อร่อย
แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุขที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างอร็ดอร่อยและแตงโมก็ขอตัวกลับ
ฉันกลับบ้านก่อนนะจะเอาอีกไหมจะเอามาให้อีก
โอ๊ย พอแล้วล่ะ
เป็นไง
แค่นี้ก็ขอบใจมากแล้วที่เธอเอาขนมอร่อยๆมาให้เรากิน
แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อแตงโม
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日を自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように身にまとった。SNS のおかげで幸せの種を得る。